สถานการณ์ไฟป่านะคะที่เกิดขึ้นที่บริเวณหมู่สองหมู่ห้าหมู่หกและหมู่แปดตำบลแม่พูนอำเภอลับแลค่ะขณะนี้สามารถควบคุมเพลิงได้ที่หมู่สองและหมู่ห้าแล้วนะคะแต่ที่บริเวณหมู่หกและหมู่แปดค่ะเจ้าหน้าที่และราษฎรยังระดมกำลังเข้าดับเพลิงกันอย่างเต็มที่นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายลุกลามเข้าไปยังสวนทุเรียนหลงลับแลและหลินลับแลของเกษตรกรค่ะ ไฟป่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวันนี้จนถึงขณะนี้ที่บริเวณหมู่หกและหมู่แปดไฟป่ายังคงลุกไหม้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นายสุรศักดิ์เจริญสิริโชติได้สั่งการให้ทุกฝ่ายระดมกำลังลงพื้นที่ช่วยเกษตรกรดับเพลิงอย่างเต็มที่โดยแบ่งกำลังออกเป็นสองจุดได้แก่จุดที่หนึ่งที่บริเวณหมู่ที่หกนำโดยนายทาตรีบุญมากนายอำเภอลับแลและจุดที่สองที่บริเวณหมู่แปดนำโดยนายธีระเงินวิไลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทั้งปภ.สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดหน่วยดับเพลิง ป่าสักใหญ่ทหารและราษฎร ได้ระดมกำลังกันดับเพลิงอย่างเต็มที่แต่จุดที่น่าเป็นห่วงขณะนี้คือที่บริเวณหมู่หกซึ่งทางผู้อำนวยการ
เพราะว่า
สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกำลังประสานขอเฮลิคอปเตอร์จาก
ไฟป่าที่เกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายวานนี้จนถึงขณะนี้ที่บริเวณหมู่หกและหมู่แปดไฟป่ายังคงลุก
กองทัพภาคที่สามเพื่อเข้าช่วยดับเพลิงอีกทางหนึ่งด้วย
เราเองไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าในช่วงฤดูแล้งเนี่ยนะครับไฟเนี่ยกระโดด
ไหม้
ได้ไกลแล้วไปได้ไปได้ไกลนะไปได้เร็วมาก มีทั้งลมมีทั้งความความแห้งนะฮะแล้วก็ในตัวของจังหวัดเองนะครับได้รับการสั่งการจากผู้ว่าการจังหวัดนะฮะให้เข้ามาดูแลพื้นที่พิเศษแล้วก็ ทางกระทรวงทรัพย์นะครับได้ติดต่อทางท่านปลัดกระทรวง เพื่อสำนักติดต่อสำนักการบินนะฮะให้มาช่วยดับไฟแล้วก็ทางกองทัพเองนะครับผมได้นำเรียนทางรองแม่ทัพ นะครับว่า สถานการณ์เนี่ยทางภาคพื้นดินอาจจะเอาไม่อยู่ขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ดับไฟ จากทางกองทัพภาคที่สามส่วนหนึ่งนะครับเราก็จะเฝ้าระวังนะครับเฝ้าระวังกันอยู่ทั้งวันจนกว่าไฟจะดับสนิทครับ
สำหรับความเสียหายที่เกิดขึ้นยังไม่สามารถประเมินมูลค่าได้แต่ที่น่าเป็นห่วงคือสวนทุเรียนหลงลับแลและหลินลับแลของเกษตรกรซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ นอกจากนี้ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่จึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ ประพันธ์ หงษ์ยี่สิบเอ็ดถ่ายภาพยุวรรดาพานทองรายงาน